อ่ะพูดซิกดไลค์กดแชร์
จะไลค์กดแชร์ตอนนี้
คนหล่อ
แต่อันนี้
อ่าตอนนี้อันดาทำอะไรอยู่
แค่แค่
ทำอะไรอยู่ตอนนี้
ขอบคุณครับไหนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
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 ตอนนี้
อ๋อขอบคุณ
เอาไปอันนี้
มือด้วยต้องไหว้
อ๋อ เอาขอบคุณครับด้วยเลย
เอาของเล่นวางก่อนแล้วก็ขอบคุณครับ
ไหนขอบคุณครับสิขอบคุณครับที่มาติดตามอันดา
เอามือมือสองข้าง โอ้
ขอบคุณครับที่ติดตาม
มัน
ตุ๊ด
อันดา ขอบคุณครับที่ติดตามอันดา
ของ ติดตาม
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับด้วย
มาสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับด้วย เร็วๆ สวัสดีครับ
ใส่ครับปัดตอนนี้เอาไป
สวัสดีครับ ยกมือด้วย
ไหนสวัสดีครับ
ใส่เอา
ยกมือไหว้ด้วย ยกมือไหว้ด้วยสวัสดีครับ
เออไม่น่ารักเราหวัดดีเพื่อนเร็วเพื่อนเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
สวัสดีครับ
อ่ะหวัดดีครับทีนี้หวัดดีครับ
<laughs>
ไหนสวัสดีครับ
สวยๆ ท
สวัสดีครับ
ใส่ครับปัดตอนนี้เอาปอด
ำไม่ไม่สวย อันดาอันดาดูนี่อันดาดูนี่
ปอด
จะจะคุยต่อ
ปอดไกลเชนอ
อืมอืมอืม
อ๋อกดไลค์กดแชร์
ไอคลิปสั้นที่เห็นน่ะสิบวิสิบวิสิบห้าวินั่นคือเขาอะเอาโทรศัพท์ไปเล่นแล้วเขาอัพเองนะ <laughs> โอเคครับ อันนี้แม่เขา เออนี่แม่เขา
ค่ะ
เออ เออฝากติดตามน้องด้วย คอมเมนต์ด้วยครับ